สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ในโอกาสวันเอกราชของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ซึ่งตรงกับวันที่ 1 มีนาคม 2564 พณท่าน นายมิลอราช ดอดิก ประธานคณะประธานาธิบดี แห่งบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา กรุงซาราเยโว ในโอกาสวันเอกราชของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไป อันจะนำไปสู่ความเข้มแข็งและประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคตะวันออกและความก้าวหน้าการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงสนามบินท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีและประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เดินทางไปติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคตะวันออก ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีจะออกสู่ตลาดช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี ซึ่งปริมาณผลผลิตจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงในวันที่ 1 มีนาคมนี้ โดยมีเครื่องบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรชนิดคาราแวนจำนวน 3 ลำ เพื่อปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้ง สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้ การเติมน้ำต้นทุนให้อ่างเก็บน้ำ และบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่า รวมถึงสถานการณ์ฝุ่นละอองในอากาศของพื้นที่ภาคตะวันออก และเมื่อวันที่ 3 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ได้มีการตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดระยอง เพื่อปฏิบัติการฝนหลวงตามภารกิจดังกล่าว และได้ปรับเป็นฐานเติมสารฝนหลวงจังหวัดระยอง ที่สนามบินอู่ตะเภา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง โดยผลการปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้มีการปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 6 วัน 37 เที่ยวบิน มีฝนตกรวม 8 จังหวัด มีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์จำนวน 9.625 ล้านไร่ มีฝนตกในพื้นที่ลุ่มรับน้ำรวม 6 แห่ง สามารถเติมน้ำต้นทุนให้เขื่อน และอ่างเก็บน้ำประมาณ 8 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 8 หน่วย 5 ภูมิภาค เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง บรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่า ฝุ่นละอองในอากาศ การเติมน้ำในเขื่อน และช่วยบรรเทายับยั้งพายุลูกเห็บ ด้านความก้าวหน้าการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่ ปัจจุบันได้ปรับพื้นผิวทางวัชพืช เพื่อปรับระดับพื้นที่ก่อสร้าง และพัฒนาเป็นรันเวย์ราดแอสฟัลติกคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ขุดระบายน้ำหรือคูดิน สำหรับในระยะที่ 2 จะทาสี ตีเส้นจราจรสนามบิน และงานระบบไฟฟ้าสนามบินโดยสนามบินท่าใหม่จะเป็นฐานปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม เพื่อการบินปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยแล้งและขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรของภาคตะวันออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมพื้นที่ปลูกไม้ผลของจังหวัดจันทบุรี ระยอง ตราด และสระแก้วตอนล่างได้ทั้งหมด ทั้งนี้เพื่อดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งสืบสานรักษาต่อยอด โครงการพระราชดำริฝนหลวง จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ